สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนภาพรรุ่งเรือง ผู้อำนวยการสถาบัน จี ที โอ Academy สถาบันศาสตร์แห่งความสุขและความสำเร็จ ดิฉันรู้สึกว่าโชคดีมากๆเลยค่ะ ที่วันนี้โครงการหมอขยะได้เข้ามาจัดการขยะในคอร์ส จี ที โอ รุ่นที่ สิบเก้า แต่สิ่งที่ดิฉันรู้สึกว่ามหัศจรรย์มากๆเลยก็คือการจัดการขยะภายในไม่กี่นาทีอะค่ะ ขยะหายไปโครงการหมอขยะมีวิสัยทัศน์เช่นเดียวกับสถาบัน จี ที โอ นั่นก็คือการสร้างตนให้มีคุณค่า ที่จะแบ่งคุณค่าไปยังสังคมได้ และสามารถที่จะใช้ระบบของหมอขยะในการจัดการกับปัญหาได้ตั้งแต่เริ่มต้น โครงการหมอขยะได้เข้ามาตอบโจทย์ในเรื่องของขยะให้กับสถาบัน จี ที โอ อย่างมาก และดิฉันเชื่อว่าหน่วยงานหรือองค์กรที่มีมาตรฐานจะมีโครงการหมอขยะในองค์กรของทุกท่าน นั่นก็คือความรับผิดชอบกับสังคม ขอบคุณค่ะ
วันนี้นะคะก็จะเป็นนิมิตหมายใหม่นะคะของ จี ที โอ รุ่นที่ สิบเก้า นะคะ ซึ่งมีหลวงพี่โจนะคะ ท่านได้มาสอนเรื่องของการแยกขยะให้กับสมาชิกที่เข้าอบรมทั้งหมดประมาณเกือบ สามร้อย ท่านได้รู้เทคนิคการแยกขยะนะคะทำให้ขยะที่มันเกิดขึ้นในการอบรมเนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์นะคะ การแยกขยะนะคะไม่ว่าจะเป็นกล่องโฟมที่พวกเราได้ทานกันในกิจกรรมในการสัมมนาทั้งสองวันเนี่ยนะคะ ก็ได้มีการแยกเศษอาหาร ก็แยกเป็นเศษอาหาร ขยะช้อน คือแยกกันแบบชัดเจนทำให้ผู้ที่เข้าอบรมเนี่ยได้ความรู้ในเรื่องของการแยกขยะเพื่อที่จะนำไปใช้ในครอบครัวของตัวเอง หรือในกิจกรรมต่างๆ ในชุมชนต่างๆของตัวเองนะคะ การอบรมที่ผ่านมานะคะ ไม่ว่า จี ที โอ แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเนี่ย ซึ่งผู้เข้าอบรมรวมสตาฟเนี่ยประมาณ ร้อยคนเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเราใช้ถุงดำเยอะมากเลยนะคะ คือเรียกว่าเกิน สิบ ถุงนะคะ หรือบางทีอาจจะถึง ยี่สิบ ถุงด้วยซ้ำถ้าเกิดมีอาหารเยอะนะคะ แต่ว่า จี ที โอ รุ่นเนี้ยมีผู้เข้าอบรมเกือบ สามร้อย คนนะคะ แต่การใช้ถุงดำนะคะ แค่ สอง ถุงนะคะ ในแต่ละมื้ออาหารนะคะ ถือว่าช่วยลดขยะไปได้มากๆเลย และที่สำคัญนะคะ ก็ทำให้งานนั้นลดลงเยอะเลย ทำให้พี่เลี้ยง ทำให้สตาฟมีเวลาไปทำอย่างอื่นได้มากมายนะคะ นี่ถือว่าเป็นประโยชน์ที่พวกเราที่มาเข้าคอร์สในรุ่นนี้นะคะ ได้เรียนรู้การแยกขยะแล้วก็ได้ประโยชน์ ได้เห็นถึงผลลัพธ์ของการแยกขยะว่ามีคุณค่ามากแค่ไหน ว่ามีประโยชน์กับตัวเอง ต่อครอบครัวและก็ต่อสังคม รวมทั้งต่อประเทศชาติขนาดไหนนะคะ เรียกว่าเป็นจิตใต้สำนึกของตัวเองเลยนะคะ ว่านับจากนี้ไปเนี่ยเวลาเราทานอาหารหรือไปงานเลี้ยงหรือแม้แต่ที่บ้านเนี่ยก็ขอให้แยกขยะนะคะ